Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean.
ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าขออนุญาตล้างหน้าก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้สบู่กัญชาหน้าใสของนามินะคะ ทุกคนคือช่วงไหนที่แบบว่าเป็นสิวหรือแบบกำลังจะเป็นประจำเดือนนะคะ มิ้นก็คือเลือกใช้ตัวนี้เลยคือใช้ดีมากๆ คือใช้แล้วรู้สึกว่าลดสิวเราได้แบบดีจริงๆ ฟองสบู่เขานุ่มละมุนมากๆ คือฟองเยอะมากๆนะคะ ทุกคนแล้วส่วนผสมเขาเนี่ยก็คือมีใบกัญชา ใบบัวบก tea tree oil ว่านหางจระเข้แล้วก็ยังมี salicylic acid ด้วยนะคะ น้องสบู่กัญชาหน้าใสตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยฟื้นบำรุงให้ผิวเราเนี่ยสะอาด แล้วก็แลดูเรียบเนียนเกลี้ยงเกลาขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างใสนะคะ แล้วมินจะบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ได้แค่หน้านะคะ ทุกคน ใครที่แบบมีสิวที่หลัง หรือว่ามีสิวที่หน้าอก หรือมีสิวที่ก้น สามารถฟอกน้องลงไปได้เลย
ฟริงมาแล้วค่ะทุกคนก็คือบอกว่าตาบวมไม่ไหวเลยเพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ เย้วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามมาแต่งหน้ากันอีกแล้วค่ะทุกคนลุคที่มินจะแต่งวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นลุคสายฝอนะคะ คือแบบเป็นสายฝอที่
ไม่ได้หนักมากอาจจะเป็นสายฝอเบาๆนะคะทุกคนเป็นสายฝอที่แบบสามารถแบบ everyday look ได้อะไรประมาณนี้
แล้วที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวมินจะมาใช้เครื่องสำอางของเซเว่นแต่งหน้าสายฝอกันค่ะ ไม่เคยแต่งหน้าสายฝอลงช่องเลย
น่าจะไม่เคยเลยอะวันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แต่งสายฝอไม่รู้ว่าจะแบบว่าดีหรือเปล่านะทุกคน
แรกนะคะที่มินจะลงจะเป็นสกินแคร์ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งที่มินจะแบบต้องลงเช้าเย็นนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นน้องเซรั่มมะเขือเทศตัวนี้คนต้องแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมเออเพราะว่าตัวนี้เป็นของสมูโตะแบรนด์สกินแคร์ที่มินใช้แรกๆก็น่าจะเป็นสมูโตะนี่แหละทุกคน แต่ที่มันจึ้งกว่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาได้ปรับสูตรนะคะ เป็นสูตรเร่งผิวกระจ่างใสสิบเท่าเลยค่ะหนึ่งซองเทียบเท่ามะเขือเทศญี่ปุ่นสิบลูกเลยนะคะทุกคนเนี้ยใครผิวคล้ำเสียขาดการบำรุงนะคะ คือมินแนะนำมากค่ะแล้วแบบผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยอะหลังใช้ทุกคนจะรู้จริงๆนะเนี่ยดูดิคุณหน้าแบบนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆขาดไม่ได้ ใครที่ต้องการอัพผิวกระจ่างใสให้ทันปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนมินแนะนำตัวนี้เลยค่ะราคาถูกด้วยแม่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ว่าตัวเก่าไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนคือน้องคนนี้ก็พัฒนาสูตรมาจากตัวเก่าที่แบบมันขายดีอยู่แล้วอะแล้วก็ยิ่งพัฒนาสูตรให้มันดีขึ้นอะสูตรเนี้ยเพิ่มวิตซีถึงสิบเท่าเลยนะ
ใครที่นอนดึกแบบนี้นะคะ ยิ่งจะแบบแนะนำสุดๆอะเพราะว่าหน้าจะโทรมมากถ้านอนดึกใช่ปะตั้งแต่ใช้น้องมาคือหน้าไม่โทรมเลยแล้วแบบผิวชุ่มชื้นมาก
ทุกคนดูสิคือทาแค่เซรั่มมะเขือเทศตัวเดียวก็คือแบบว่าหน้าฉ่ำแล้วเห็นปะคือมันชุ่มชื้นมากแล้วผิวมันนุ่มมากอะมินอยากให้ทุกคนได้ลองอะ
ชอบตัวนี้มากเลยอะอยากทาทั้งวันทั้งคืนนะทุกคน
น้องเขาหอมมากแล้วแบบทาไปแล้วหน้ามันนุ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากทาทุกชั่วโมง
ก็จะลงเซรั่มแค่ตัวเดียวนะคะ ทุกคนก็คือจบคือจึ้งดูดิหน้าฉ่ำเงามากไปต่อค่ะคือตัวนี้พูดเลยนะคะว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จัก
เอาดีๆคือเป็นแบรนด์เครื่องสำอางแบบแรกๆเลยที่มิ้นอยากจะได้
นี่เลยเวอร์แปดสิบแปด
ตัวนี้เป็น cushion นะคะ แล้วก็มีกันแดดด้วยนะคะ ห้าสิบ เอส พี เอฟ บวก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 สามตัวจำแม่ คือมินไม่ต้องลงกันแดดเลยนะคะ คือลงแค่ cushion ตัวเดียวจบ เพราะว่าน้องมีกันแดดอยู่แล้ว คือที่แบบปลื้มมากทุกคนดูดิ เฉดสีน้องเขาเป็นเฉดสี undertone เหลืองนะ เป็นสีผิวผู้หญิงไทยเลยนะคะ ไม่ขาวจนเกินไปนะคะ ผิวสองสีก็สามารถใช้ได้ นี่ทุกคนดูฝั่งนี้คือฝั่งที่ทา cushion นะคะคือมันผิวพอดีกับคอเลย คือมินไม่ต้องลงคอเลย คือปกติมินต้องลงคอด้วยแต่นี้คือแบบไม่ต้องเลยแม่สีเท่ากันแล้วดูความลึกของใต้ตา ตื้นขึ้นมาเลยนะคะ คือผิวสวยมาก ลงงานผิวเสร็จแล้วค่ะทุกคนคือจึ้งมากคือหน้าแบบเนียนกรุบเบอร์รอยสิวมิ้นแบบสุดๆเลยอะทุกคนคือแบบเฮ้ยเหมือนไม่มีรอยสิวมาก่อนอันนี้จะเป็นรอยที่มิ้นเอาขี้แมลงวันออกไปนะคะแล้วน้องก็เป็นแผลอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าถือว่าแบบเบลอได้ดีมากเลยอะควรจะบอกว่าเนื้อคือเกลี่ยง่ายมากๆนะคะแล้วก็พอเนื้อเขาเซ็ตตัวคือผิวจะเป๊ะสวยมากถ้าถามว่าคนหน้ามันใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะควบคุมความมันด้วยแล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันเลยกันน้ำกันเหงื่อกันแดดด้วยแกคือราคาแค่สี่สิบเก้าบาทนะคะหาซื้อในเซเว่นแล้วคือดูได้ผิวสิฉ่ำมงลง
คือปกปิดริ้วรอยปิดรอยต่างๆได้จึ้งมาก
คือเบลอรูขุมขนได้แบบดีมากๆอะผิวยังสวยอยู่ไม่หนักหน้าเลยนะไปต่อนะคะทุกคนสายฝอเนาะนี่ก็จะใช้ที่ปัดแก้มของเมลินดาเบอร์ศูนย์สามนะคะสายฝอมีคิดว่าเขาน่าจะปัดแก้มตรงโหนกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามีจะทำค่ะ
ตรงโหนกแก้มเราก็เฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะทุกคน
อันนี้น้องจะต้องออกมาเป็นสายฝอยังไงน้องก็ต้องฝอ
ทุกคนคือรู้สึกว่า cushion มันเซ็ตตัวแล้วมันสวยมากเลยอะ
อุ้ย Oh my god สวยมากคือแบบ love อ่ะ
คนเดี๋ยวมินจะปัดแก้มพาดจมูกไปนิดนึงนะคะตรงนี้ต่อไปเดี๋ยวมาทาตากันนะคะทุกคนจะใช้เป็นของนารีตัวนี้เลย
สีดีมากแม่สีสวยมาก
เราจะมาใช้เป็นสีนี้นะคะทุกคนทาตาไปเลย เดี๋ยวจะใช้สีนี้นะคะทุกคนลงตรงหางตานิดนึงให้น้องดูแบบเข้มๆหน่อย แต่จะไม่ลง glitter นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะมาเขียนคิ้วกันเลยใช้เป็นตัวเดิมนะคะของน้องฉัตรตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกัน
ราคาน้องน่าจะประมาณร้อยกว่าบาทนะถ้ามินจำไม่ผิดเพราะว่าซื้อมันนานมาก
ต่อไปนะคะกรีดอายไลเนอร์กันเลยนะคะเราจะแบบว่าไม่ตวัดขึ้นไปมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่เขียนเส้นเล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่เขียนลงนะคะเพราะถ้าแบบกดลงมันจะกลายเป็นสายเกา
ก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนไลเนอร์เสร็จแล้วตรงเนี้ยใช่ปะเดี๋ยวต่อไปมินจะเขียนแบบข้างล่างตรงนี้นิดนึงให้ตาเราดูคมๆ
ขนตาปลอมไม่ต้องติดเลยนะคะเพราะว่าได้ต่อขนตามาแล้วคือจึ้งอยู่แล้ว
ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาใช้ลิปของ Mimo Mimo Matte นะคะมินซื้อใน ไอ จี นะคะทุกคนเป็นสีศูนย์หนึ่งคือสีสวยมากคือนูดแบบดือพอเติมสีแดงนิดนึงได้ไหมให้ปากมันดูชมพูกว่านี้นิดนึงใช้เป็นของ Peripera นะคะเบอร์ศูนย์หนึ่ง เติมสีน้ำตาลนิดนึงนะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นของจูลี่ยูน้ำตาลที่แบบน้ำตาลเปลือกไม้เลยอะฝรั่งเขาจะต้อง contour ใช่ปะแต่ว่าเราไม่มี เราก็จะประยุกต์นะคะ ด้วยการใช้ที่เขียนคิ้วนี่แหละค่ะทุกคน ใช้เป็นสีอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามา contour จมูก ก็เดี๋ยว contour ตรงแก้มด้วยนะคะ
เออทุกคนคือสวยมากพูดคำว่าสวยมากไม่รู้กี่รอบ contour แล้วขาดไม่ได้สายฝอต้องอะไรคะไฮไลท์ค่ะ วันนี้จะใช้ไฮไลท์เป็นของ Oh My Butt
จะใช้ตรงบริเวณที่แสงมันตกกระทบนะคะ ตรงนี้เลย
ฟาดไปเลยค่ะแม่ ปังๆ ก็ตรงจมูก แล้วก็ตรงคาง
งานผิวดีมากเลยอะทุกคน คือ cushion มันแบบมันหนึบไปกับผิวแล้วมันสีแบบสวยมากอะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าแต่งหน้าสายฝอสไตล์มิ้นเองนะคะ ได้ไหมทุกคนว่าได้ไหม ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ไปต่อค่ะทุกคนไปทำผมก่อนนะคะ complete look เรียบร้อยนะคะ ถ้าให้แต่งหน้าแล้วแบบจะสวยเป๊ะเลยคือผิวเรามันจะต้องสวยก่อน ฉะนั้นก็คือต้องบำรุงมาตั้งแต่แบบว่าขั้นตอนการล้างหน้าเลย เอาเมื่อเช้านะคะ สบู่ที่มิ้นใช้ล้างหน้านะคะ ก็คือเป็นน้องคนนี้เลย เป็นน้องสบู่หน้าใสใบกัญชานะคะ คือก้อนเขาก็คืออยู่ในห้องน้ำก็คือใช้ทุกวันนะเนาะ แล้วก็เหลือแต่เศษซากซอง <laughs> ให้ดู แล้วนามีคือหาซื้อง่ายอยู่แล้วนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยก้อนละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe มินด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ